วิ่งกับเขาด้วย
ได้อยู่พี่ตั้ม เดี๋ยวความนะทุ่มซ้าย ขึ้นแล้วเคลียร์ เรือมุด ความหนึ่ง
ไหนครับอยู่ไหน
ขึ้นแล้ว เรือความเรือความทุ่มขวา ขึ้นแล้วเคลียร์
ความง่ายจัด <laughs> โดนเกินครับดึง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 อ่าย
ความทุ่มซ้าย
กลับเถอะ
ห้องยังยังเหรอพี่ เรือมุดหัวทุ่มซ้ายความทุ่มซ้าย กลางลายด้วยโอ้ กลางลายเรือมุดนะครับ
ไหนวะมองไม่เห็นฮะ
ลายไกลระวังนะครับเรือมุดอยู่ เรือมุดนะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
วาย
ความหนึ่งความหนึ่งกลางลาย ขึ้นแล้วความโตขึ้นแล้ว
จอดดีกว่าครับ
ขึ้นแล้วพี่นนท์ขึ้นแล้ว
โอ้
ขวดแตก ขวดแตกไปแล้ว ขวดแตกหายไปเลย ไหน
เอ้า